เลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายของโอซูกะหน้าตาแปลกๆไม่เหมือนเลื่อยจิ๊กซอว์ที่ขายอยู่ทั่วไปมาดูกันครับว่าใช้งานจริงจะดีหรือเปล่าสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง T3B รีวิวเครื่องมือช่างอุปกรณ์งานช่างอะไรที่ถูกคุ้มและดีผมก็จะมารีวิวไว้ช่วงนี้นะครับถ้าใครติดตามผมอยู่จะรู้เลยนะครับว่าอุปกรณ์งานช่างที่เป็นไฟฟ้าชิ้นแรกของผมอ่ะก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์แล้วทำไมผมถึงเลือกเลื่อยจิ๊กซอว์เพราะสมัยที่ผมเริ่มทำงาน DIY เนี่ยผมเริ่มจากงานไม้ครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงาน DIY ครั้งแรกอ่ะความรู้สึกคือเลื่อยวงเดือนอ่ะมันน่ากลัวครับและในยุคที่ผมเริ่มต้นทำงานอ่ะมันยังไม่มีเลื่อยวงเดือนตัวเล็กคือจะซื้อต้องซื้อเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัวใหญ่เลยนะแล้วอย่างพวกลูกหมูก็เคยบอกแล้วนะครับห้ามเอามาใส่ใบตัดไม้เด็ดขาดอุปกรณ์ที่จะช่วยผมทำงาน DIY ได้ในสมัยแรกๆนะครับนั่นก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์แบบนี้นั่นเองครับวันนี้ผมจะมารีวิวเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวใหม่ล่าสุดของโอซูกะกันครับ ทุกคนครับเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายของโอซูกะนะครับมาพร้อมการออกแบบรูปทรงแบบใหม่ที่เขาบอกว่าจะสามารถจับได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็สามารถใช้ในทิศทางอื่นๆที่เลื่อยจิ๊กซอว์ตัวอื่นเนี่ยอาจจะใช้ได้ยากครับตรงสีเทานะครับจะเป็นกลิบที่หุ้มยางมานะครับส่วนตรงพื้นที่สีดำนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับปุ่มสีแดงทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับแล้วถ้าถามว่าอุปกรณ์ของโอซูกะนะครับที่หุ้มยางแบบนี้พอใช้ไปนานๆแล้วยางมันจะเหนียวไหมมันจะเสียหรือเปล่าอันนี้ผมหยิบมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นสว่านไร้สายโอซุกะนะจะอยู่ในซีรีส์นะครับที่ body เป็นสีเทาแบบนี้นะตั้งแต่ตัวแรกๆนะครับตัวนี้หยิบมารีวิวน่าจะเกือบสามปีแล้วนะครับสามปีที่แล้วนะสภาพก็จะเย็นๆหน่อยสังเกตว่ากลิบต่างๆนะครับก็ยังไม่เหนียวนะอาจจะมีสึกไปบ้างตามการใช้งานแล้วก็เลอะแบบขัดไม่ออกครับตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะครับเป็นมอเตอร์ brushless แล้วนะครับเราจะเห็นที่ body เนี่ยเขาเขียนว่า บี แอล การทำงานสามารถปรับรอบความเร็วได้หกระดับนะครับและระดับที่เจ็ดจะเป็น auto นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทดสอบการใช้งานอีกทีหนึ่ง ตัวสวิตช์เนี่ยจะเป็น step เดียวนะครับก็คือดันนะครับล็อกค้างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามือกดลงไปนะเนี่ยกดลงไปตรงกลางแป้นตรงนี้นะครับสวิตช์ก็จะย้อนกลับนะซึ่งสมมติถ้าเกิดเราจะใช้มือควบคุมในการตัดอ่ะเราสามารถเอานิ้วกดนะครับไว้อย่างนี้ค้างได้นะครับเลื่อนไปกลับเห็นไหม แบตเตอรี่ที่ผู้ผลิตเขาแนะนำนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ของโอซุกะขนาด สี่ แอมป์อาว ขึ้นไปไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้แบตเตอรี่ตัว สอง แอมป์อาว นะครับอุปกรณ์จะมีท่อมาให้นะครับเราสามารถเอามาใส่ตรงท้ายเครื่องนะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะบางรุ่นก็จะใส่ตรงนี้ได้เลยบางรุ่นใส่ไม่ได้มีอะแดปเตอร์แปลงมาให้ใบเลื่อยจิ๊กซอว์ก็มีมาให้นะครับจะเป็นใบสำหรับตัดไม้ และเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเลื่อยจิ๊กซอว์สามารถตัดเหล็กได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องใส่ใบตัดเหล็กของเลื่อยจิ๊กซอว์โดยเฉพาะหรือว่าใครจะเอาไปตัดแผ่นเหล็กตัดอลูมิเนียมแบบนี้ก็จะมีใบเฉพาะนะครับใบเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะมีให้เลือกตั้งแต่ใบละเอียดจนถึงใบหยาบนะใบหยาบนะครับการตัดของเขาจะตัดได้เร็วนะแต่ว่างานก็จะออกมาหยาบๆหน่อยนะครับส่วนใบละเอียดก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับฟันมันก็จะละเอียดขึ้นนะครับเหมาะกับการตัดงานที่มีความละเอียดนะครับเก็บรอยอะไรต่างๆแล้วก็เข้าโค้งก็จะสวยงามกว่าครับชอบมากนะการดีไซน์ไกด์ตัดของเขาอะบนไกด์ตัดเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขบอกนะครับระยะแล้วก็เวลาถอดใส่นะก็จะง่ายเลยตรงตำแหน่งที่ใส่ไกด์ตัดอะเราไม่ต้องเอาไขควงหรือเอาประแจมานั่งขันนะจะเป็นแบบนี้ขันมือแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นสปริงนะครับสปริงเด้งล็อกอย่างนี้เนี่ยขันลงไปนะครับไกด์ตัดก็จะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ต่อไปนะครับก็คือตัวกาดนะครับเขาจะมีตัวกาดพลาสติกนะครับเปิดปิดขึ้นแบบนี้ได้ทีนี้รุ่นใหม่ๆนะครับเขาจะใส่ใบตัดได้ง่ายมากนะครับคือการโยกตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบใบเข้าไปนะปึ๊บนะครับแล้วก็เขาจะล็อก แค่นี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะเวลาถอดก็แค่โยกคันโยกกลับมานะครับแล้วก็ถอดแบบนี้นะตรงนี้จะเป็นตัวการปรับระยะนะครับการโยกใบนะครับการโยกใบจะช่วยให้เราตัดได้เร็วขึ้นตอนนี้ที่ผมปรับอยู่ก็คือองศาศูนย์นะครับก็คือใบตั้งตรงนะครับเปิดฝาให้ดูนะครับจะเห็นชัดนะผมปรับตำแหน่งไว้ที่ศูนย์นะครับเวลาตัดนะครับใบจะไม่โยกนะอ่ะผมจะเปิดช้าๆนะครับแล้วก็ตัดให้ดูนะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับอยู่กับที่นะทีนี้พอผมปรับ step นะครับยกขึ้นนะเป็นเบอร์หนึ่งนะเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้เขาจะโยกใบเข้าออกนะ เล็กน้อยเห็นไหมเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดอยากเห็นเยอะๆนะอ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็นเบอร์สามเลยเห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเขาดันใบเข้าออกด้วยนะครับแบบนี้จะทำให้เราตัดงานได้เร็วขึ้น ของโอซุกะนะครับเราก็จะปรับตำแหน่งตรงนี้ได้ทั้งหมดสามระดับครับสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดนะครับในเลื่อยจิ๊กซอว์ปกติเวลาที่ผมใช้งานก็คือการปรับองศาฐานนะครับให้ตัวใบมันทะแยงนะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นนะเราจะต้องแบบขันน็อตใช่ไหมแล้วก็ปรับปรับปรับแล้วก็ขันน็อตเวลาขันน็อตมันก็จะบิดไปบิดมานะครับแล้วบางทีสุดท้ายอ่ะมุมทะแยงของเราอ่ะมันปรับองศายากมากเลยแต่มาดูของโอซุกะนะครับคือผมจะบอกว่าผมชอบนะเพราะว่าตัวนี้ทำให้ผมปรับองศาฐานได้ง่ายมากนะครับเขาทำเป็นเกียร์ไว้ตรงนี้นะเราก็โยกโป๊ะนะครับเนี่ย เนี่ยบิดได้เลยนะครับจะบิดไปทางไหนนะครับแล้วก็มีตัว step ล็อกหน้าหลังแบบนี้นะพอเราปรับองศาไปแล้วอ่ะเราจะอยู่ใน step ที่ถูกต้องทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วเราก็ล็อกเลยนะโป๊ะแบบนี้นะครับเห็นไหม ตัวเครื่องก็จะทะแยงแบบนี้เลยโดยด้านหลังนะครับตรงนี้นะเขาจะบอกด้วยนะว่าองศาที่เราปรับไปอ่ะอยู่เท่าไหร่นะครับจะมีสี่สิบห้าองศา ยี่สิบสองจุดห้า องศาแล้วก็ศูนย์องศานะครับคือปรับได้สาม step ของเขานะพอเรากลับมานะครับที่องศาศูนย์นะเราตั้งโป๊ะอย่างนี้ปุ๊บนะครับล็อกแล้วมันศูนย์เลยนะเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะข้างหน้ามันเบี้ยวข้างหลังมันเบี้ยวหรือเปล่าเพราะมันมีตัวฟันล็อกของเขาอยู่ละตัวนี้นะระยะชักของใบนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบหกมิล ความลึกในการตัดนะก็จะประมาณนี้นะพวกไม้อัดไม้แผ่นอย่างเงี้ยตัดสบายๆเลยและสำหรับคนที่ต่อท่อดูดขี้เลื่อยนะครับหรือจะไม่ต่อก็ตามนะเราสามารถเลือกปรับได้นะครับว่าจะให้ลมของเราเนี่ยมันออกทางไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันสักหน่อยนะครับวันนี้ผมใช้ใบเลื่อยแบบละเอียดนะครับ ต่อมาผมลองเปิดโหมด auto ดูนะครับว่าโหมด auto เนี่ยสามารถทำงานได้ดีหรือเปล่า สำหรับโหมด auto นะครับเวลาที่เราดันเลื่อยเข้าไปนะครับตัวเลื่อยจะทำงานเร็วขึ้นเองครับเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความเร็วของการตัดนะครับแต่เราจะโฟกัสของเรื่องความละเอียดและการเข้าโค้งเข้ามุมต่างๆได้ดีครับ และนี่ก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์ไร้สายตัวใหม่ของโอซุกะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะผมใส่ตะกร้าแล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆไปกดสั่งซื้อเองกันได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนจะไปสั่งซื้อกันลองมาฟังความคิดเห็นจากผมดูก่อนนะครับต้องบอกว่างานที่ผมทำนะครับเป็นลักษณะงาน DIY จะมีความหลากหลายในการทำงานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้แผ่นไม้เป็นชิ้นตัดไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ไม้เนื้อแข็งนะครับรวมถึงเอาไปตัดเหล็กด้วยนะเพราะฉะนั้นงานมันจะหลากหลายมากจะไม่ใช่งานช่างเฉพาะทางครับสิ่งที่ผมชอบนะครับในเลื่อยจิ๊กซอว์ของโอซุกะนะครับก็คือการใส่ใบง่ายนะครับการถอดใบง่ายการปรับทุกอย่างง่ายนะครับฟังก์ชันอุปกรณ์มาครบนะครับในราคานี้ผมถือว่า material ต่างๆใช้ได้เลยนะตัวสวิตช์ปรับความเร็วรอบมีมาให้หกระดับนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับการเลือกระดับ auto ใช้งานได้แต่ระดับ auto ก็ยังไม่ตอบสนองดีเท่าไหร่นักนะบางทีนะครับใจเราอะเราอยากจะให้มันตัดเร็วมันก็ไม่เร็วนะดันไปนะครับปลายปลายไม้แล้วเดี๋ยวมันควรจะช้าลงแต่มันกลับเร็วเพราะฉะนั้นการปรับตรงนี้มันขึ้นอยู่กับแรงมือของเราอะครับที่ดันไปนะครับเรียกว่าใครอยากจะใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะครับตัวแพงๆนะจะบอกว่าตัวนี้ฟังก์ชันมันเยอะแล้วก็ครบเหมือนกับตัวแบรนด์เนมราคาแพงๆเลยแล้วก็ฟังก์ชันอ่ะบางทีมากกว่าตัวราคาแพงๆบางตัวด้วยนะและส่วนหนึ่งที่ผมต้องพูดทุกวิดีโอนะครับนั่นก็คือปัญหาของการใช้งานซึ่งสำหรับปัญหามันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียของเครื่องมือนะครับแต่เราจะต้องรู้ครับว่าเครื่องมือมันทำงานแบบไหนเพื่อที่เราจะได้เลือกได้เหมาะกับตัวเองอย่างแรกคือรูปทรงนะครับที่เขาออกแบบมาเป็นรูปทรงแบบใหม่อันนี้นะข้อดีของรูปทรงที่เขาออกมาแบบนี้นะคือเราสามารถตัดงานในแนวตั้งได้ง่ายครับแต่ย้ำเลยนะว่าเลื่อยจิ๊กซอว์ตัวนี้ต้องใช้สองมือคือเวลาที่เราใช้มือเดียวควบคุมอ่ะมันไม่เหมือนเครื่องที่เป็นหูหิ้วอะครับเราจะสามารถควบคุมด้วยมือเดียวได้นะแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าการจับท่านี้แล้วควบคุมด้วยมือเดียวอ่ะมันแกว่งไงมันไม่ตรงแต่ถ้าเราจับสองมือได้นะครับตัวเครื่องอาจจะมั่นคงมากแล้วก็ตัดได้ตรงมากเพราะฉะนั้นเวลาเราตัดชิ้นงานเครื่องตัวนี้แนะนำว่าให้จับงานให้นิ่งนะครับแล้วก็ใช้สองมือในการตัดนะถ้าตัดแนวนอนเราก็จับไปท่านี้ถ้าตัดแนวตั้งเราก็จับไปท่านี้อันนี้คือ firm เลยเรื่องมอเตอร์เรื่อง speed เรื่องเกียร์ทำงานได้ดีนะครับตัวเครื่องใช้สักพักแต่ไม่ได้ใช้ยาวมากตัวเครื่องไม่ร้อนจริงๆตัวท่อด้านหลังที่เป็นตัวดูดขี้เลื่อยนะครับเราจะปรับ step ไหนอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างกันนะถ้าเราไม่ได้ต่อท่อดูดนะครับสุดท้ายขี้เลื่อยอ่ะมันไม่ออกข้างหลังครับมันกองลงล่างอยู่ดี แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราต่อท่อดูดมันก็จะมีผลที่แตกต่าง ตัวปรับตรงนี้มันสะดวกดีนะ แต่เพื่อนๆต้องระวังเวลาล็อกเขี้ยวนะครับ เวลาล็อกเขี้ยวตัวนี้นะ ถ้าเราดันตัวถาดขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อนๆดูนะ แล้วเราล็อก เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าล็อกแล้วนะ ถาดมันไม่อยู่นะ เวลาล็อกอ่ะ ปรับตำแหน่งเสร็จดึงลงเห็นไหม พอดึงลงเสร็จอะครับ มันจะเข้าล็อกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วเราล็อกโป๊ะอย่างเงี้ยนะมันจะแน่นตึ๊บเลยไม่ขยับละ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาบอกอ้าวล็อกฐานแล้วฐานขยับฐานขยับนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ให้มันเข้าล็อกด้วยฐานมันจะไม่ขยับ และอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้พูดในวิดีโอเมื่อกี้นะครับ เพราะเพิ่งมองเห็นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหม เขาจะมีไฟด้วยนะครับ ไฟ แอล อี ดี ซึ่งทำให้เวลาเราตัดชิ้นงานเรามองเห็นชิ้นงานได้ชัดมากขึ้น โดยรวมนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเลื่อยจิ๊กซอว์สักตัวหนึ่งโอซูกะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆครับ เลื่อยจิ๊กซอว์โอซูกะนะครับ เครื่องเปล่าราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆที่อยากได้นะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอรวมถึงตะกร้าข้างๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆไปกดสั่งซื้อเองกันได้เลยนะครับ มาพร้อมการรับประกันตัวเครื่องจากโอซูกะ โดยเมื่อเพื่อนๆได้อุปกรณ์ของโอซูกะไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ เพื่อรับสิทธิ์การประกันสินค้า และเขาจะเด้งเข้ามาใน ไลน์ Official ของโอซูกะแบบนี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามไปใน ไลน์ osuka ได้เลย และขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok ไลน์ Official แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับอ้ออีกช่องทางหนึ่งนะ ช่องทางใหม่ Lemon Egg นะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
และอย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์ แชร์กันไป แชร์กันไปให้ผมด้วยนะครับ